มีคำถามน่าคิดนะครับเอ่อว่าทุกวันนี้เนี่ยเรากำลังทำงานหนักเพื่อเงิน หรือจริง ๆ แล้วเราควรจะเอ่อสอนให้เงินทำงานแทนเรากันแน่ ยิ่งในยุคที่แบบว่าค่าครองชีพเหมือนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่รายได้อาจจะตามไม่ค่อยทันเนี่ยเอ่อมีข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่า คนที่เขาสร้างฐานะได้ดีขึ้นมาจริง ๆ ไม่ใช่แค่เพราะหาเงินเก่งอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเขาเขาเข้าใจเงิน แล้วก็รู้วิธีสั่งให้เงินมันทำงานแทน
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ แนวคิดหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือว่า เงินที่ดีที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดเสมอไป
อือฮึ
แต่เป็นเงินที่เราเอ่อควบคุมมันได้ สั่งให้มันงอกเงยได้ มันต่างกันเยอะเลยนะครับ ระหว่างเงินที่แบบนอนนิ่ง ๆ อยู่ในบัญชี แล้วก็เอ่อโดนเงินเฟ้อกัดกินไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เหมือนปล่อยให้มันเฉยๆเนาะ
ๆ ใช่ครับ กับเงินที่แบบว่ากำลังทำงานอย่างแข็งขันสร้างผลตอบแทนให้เราอยู่
ค่ะ ซึ่งการพูดคุยของเราวันนี้ก็จะมาสำรวจเรื่องนี้แหละค่ะว่าเราจะเปลี่ยนจากการที่ต้องเอ่อตื่นไปทำงานทุกวันเพื่อแลกเงินเดือนเนี่ยไปสู่การสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบ คือให้เงินมันทำงานแทนเราได้ยังไง โดยอิงจากแนวทางข้อมูลที่เรามีกัน แต่ก็ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่ทางลัดแบบว่ารวยเร็วอะไรแบบนั้น
ครับผม
แต่มันคือการสร้างรากฐานการเงินที่เอ่อมั่นคงจริง ๆ ในระยะยาวค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่ออิฐก้อนแรกเลยดีกว่า แหล่งข้อมูลนี่เน้นมากเรื่องการออม
ค่ะ
ออมแบบมีวินัยด้วยนะครับ ใช้หลักการง่ายๆ แต่เหมือนจะทรงพลังมากที่เรียกว่า pay yourself first
อืม ใช่เลยค่ะ
หรือว่าเก็บก่อนใช้ คือพอเงินเดือนเข้ามาปุ๊บ หักส่วนหนึ่งไปเลยเพื่อเป้าหมาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเกษียณ ดาวน์บ้าน หรือเอาไปลงทุน คือเหมือนเราจัดลำดับความสำคัญให้เป้าหมายเราก่อนเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่รอเงินเหลือ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เป็นการสร้างวินัยเลย แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราน่ะ คุมเงินนะ ไม่ใช่ให้เงินมาคุมเรา การจัดสรรเงินแบบนี้ก็คือการวางรากฐานให้มันแข็งแรง ก่อนที่เราจะไปขั้นต่อไปคือการสร้างให้มันเติบโตค่ะ
ครับผม พอรากฐานแน่นแล้ว ขั้นต่อไปที่ข้อมูลชี้ก็คือการสร้างการเติบโต
ค่ะ
ผ่านการลงทุน ซึ่งเขาก็บอกชัดเจนว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ ไม่ใช่เฉพาะคนรวย
อืม ใช่ค่ะ ทุกคนทำได้
ใช่ครับ มีหลายแบบมาก ตั้งแต่แบบเอ่อเงินฝาก อันนี้ปลอดภัยสูง แต่ผลตอบแทนก็อาจจะน้อยหน่อย สู้เงินเฟ้อไม่ค่อยไหว
ค่ะ
ไปจนถึงเอ่อหุ้นก็เหมือนเราเป็นเจ้าของกิจการเล็ก ๆ หรือกองทุนรวม อันนี้ก็จะมีมืออาชีพมาช่วยดูแลให้
ค่ะ
หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่เราหวังค่าเช่า หรือว่าราคาที่มันจะเพิ่มขึ้นในอนาคต หรือแม้แต่สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างพวกคริปโตที่แบบเสี่ยงสูงหน่อย แต่โอกาสก็ได้ผลตอบแทนสูงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีหลายหลากหลายมาก
แต่จุดสำคัญที่เขาย้ำมาก ๆ เลยคือ ต้องลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจ
อันนี้สำคัญมากค่ะ แล้วเหตุผลที่เราต้องให้เงินไปทำงานผ่านการลงทุนพวกนี้ก็คือเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อนั่นแหละค่ะ ที่มันคอยจะลดค่าเงินของเราลงเรื่อย ๆ เลย
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือพลังของสิ่งที่เรียกว่า ดอกเบี้ยทบต้น
อ๋อ ที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ลองดูตัวอย่างง่าย ๆนะคะ สมมุติเรามีเงิน พัน บาท เอาไปลงทุนได้ผลตอบแทนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ครับ
ปีแรกเงินเราก็จะเป็น พันหนึ่งร้อย บาทใช่ไหมคะ
ครับ
พอปีที่สองเนี่ยเงินต้นของเราคือ พันหนึ่งร้อย แล้วนะคะ ไม่ใช่ พัน แล้ว
อ๋อ
พอได้ผลตอบแทนอีก สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะกลายเป็น พันสองร้อยสิบ บาท
อืม
ปีที่ สาม เงินต้นคือ พันสองร้อยสิบ ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น พันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาท จะเห็นว่ามันโตเร็วขึ้นเรื่อย
โห มันทบไปเรื่อย ๆ เลย
ๆ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่ เวลาก็จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลยค่ะ ในการลงทุน
โอ้โห อันนี้เปลี่ยนมุมมองได้เลยครับ แล้วนอกจากเอ่อลงทุนให้เงินมันงอกเงยแล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลก็ยังพูดถึงการสร้างระบบให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก
ค่ะ ด้วยการมีรายได้หลาย ๆ ทาง ไม่ใช่พึ่งเงินเดือนทางเดียว
อืม อันนี้ก็สำคัญค่ะ
ค่ะ มีตัวอย่างน่าสนใจเยอะเลย เช่นแบบขายของออนไลน์ หรือทำคอร์สออนไลน์สอนสิ่งที่เราถนัด
ครับ
หรือทำธุรกิจเล็ก ๆ เสริม หรือแม้แต่ใช้ทักษะส่วนตัวอย่างเอ่อถ่ายรูป เขียนคอนเทนต์ รับงานเพิ่ม เรื่องนี้มันช่วยสร้างความมั่นคงยังไงบ้างครับ
อ๋อ มันเหมือนเป็นการสร้างกรอบป้องกันความเสี่ยงทางการเงินให้เราโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเรามีรายได้ทางเดียวเลย แล้วเกิดเอ่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา เช่น บริษัทอาจจะต้องลดคน หรือธุรกิจหลักเราเจอปัญหา
ครับ
รายได้เราก็จะหายไปเลยทันที แต่ถ้าเรามีหลาย ๆ แหล่ง มันก็เหมือนเรามีเสาหลาย ๆ ต้นค้ำบ้านเราไว้อยู่นะคะ ถ้าเสาต้นหนึ่งมันมีปัญหาไปบ้าง
อ๋อ
ก็ยังมีเสาอื่น ๆ ช่วยพยุงอยู่ทำให้ระบบการเงินทั้งหมดของเรามันไม่ล้มครืนลงไปง่าย ๆ ค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนกระจายความเสี่ยงออกไป
ใช่ค่ะ
แล้วในภาพรวมของการจัดการระบบทั้งหมดเนี้ยแหล่งข้อมูลยังพูดถึงเรื่องการปรับกลยุทธ์ตามช่วงวัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญของการวางแผนระยะยาวเลย คือพอเราอายุน้อยๆ เรายังมีเวลาเยอะ เราอาจจะรับความเสี่ยงได้มากกว่า
ครับ
ก็อาจจะเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีโอกาสเติบโตสูงๆหน่อย แต่พออายุเรามากขึ้น ใกล้ช่วงเวลาที่ต้องใช้เงินแล้ว เช่น ใกล้เกษียณอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
ก็อาจจะต้องค่อยๆ ปรับพอร์ต คือปรับสัดส่วนการลงทุน มันเน้นการรักษาเงินต้นให้มากขึ้น ลดความเสี่ยงลง ซึ่งทั้งหมดนี้มันควรจะอยู่ภายใต้แผนการเงินที่เป็นภาพรวมของเรานะคะ มีการจัดสรรงบประมาณที่ชัดเจน
ครับ
อย่างสูตรง่ายๆที่เขาแนะนำกันบ่อยๆ ก็คือ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ
อ๋อ เคยได้ยินครับ
ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกก็สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริงๆ พวกค่าบ้าน ค่าอาหาร
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสิ่งที่เอ่อเราอยากได้อยากทำพวกบันเทิงท่องเที่ยว แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำคัญเลย คือสำหรับเป้าหมายทางเงินของเราโดยเฉพาะ ก็คือการออมการลงทุนอ๋อแล้วก็ต้องไม่ลืมเรื่องเงินสำรองฉุกเฉินด้วยนะคะเผื่อเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดไว้
ครับผม ครบถ้วนเลยนะครับ
ค่ะ
สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเปลี่ยนบทบาทตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ
จากคนที่เอ่อต้องวิ่งตามเงินมาเป็นคนที่ออกแบบระบบให้เงินมันวิ่งทำงานแทนเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็หมายความว่าเรากลับมาเป็นนาย กลับมาควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเองได้ ไม่ต้องเอ่อเป็นทาสของงานที่เราอาจจะไม่ชอบไปตลอดชีวิตก็ได้
ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาทิ้งท้ายไว้คมมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเงินไม่ได้หลับถ้าเราปล่อยให้มันทำงานเป็น
โอ้โห คำนี้ดีมากเลยครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดต่อนะคะว่า แล้วมันมีอะไรที่เป็นก้าวเล็กๆ ก้าวแรกที่เราแต่ละคนพอจะเริ่มทำได้เลยไหม แบบว่าเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะค่อยๆ ขยับตัวเองจากการเป็นทาสเงิน ไปสู่การเป็นนายเงิน
ครับ
แม้ว่าก้าวแรกนั้นอาจจะเป็นแค่การเริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติม ในเรื่องที่เราสนใจก่อนก็ได้นะคะ อย่างเรื่องการลงทุนหรือการสร้างรายได้เสริมอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นการบ้านให้กลับไปคิดต่อได้ดีเลยครับผม